สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยในรายการ World of Speed 9951 ครับจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Toyota Safer Racing Car Thailand มาให้ท่านผู้ชม วันนี้ครับ 2 รุ่นครับ ในรุ่นของ Toyota Safer Isuzu One Make Red แล้วก็ในรุ่นของ C70 ครับ
ผมรักการขี่มอเตอร์ไซค์สำหรับผมความเร็วคือความสุข และผมก็รักที่จะแบ่งปันกับทุกคน ทุกครั้งที่ผมบิดคันเร่ง เหมือนผมได้แข่งขันกับตัวเอง และมุ่งมั่นไปสู่จุดมุ่งหมาย ถ้าอยากสนุกและปลอดภัยต้องขี่ในสนามเท่านั้น ผมน้าแมนไทยเรซิ่งผมเลือก Yamaha R Series
เพราะความสุขเร่งชีวิตให้เร้าใจ
Yamaha Rave Your Heart. The next chapter of the pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ All New PCX 160
เบรกอย่างมั่นใจใช้คาลิเปอร์ลาสต็อป รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนรามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ตอนรับเข้าสู่สนามพีระสกิจพัทยาครับการแข่งขัน Toyota Safer Racing Car Thailand ครับแม่รุ่นนี้ครับในรุ่นของผู้แข่งขันอีซูวันเมกเลส1.9 ครับอีซูเขามี 2 รุ่นครับมี 3.0 และ 1.9 แม่พิตตี้สาวสวยนี่เดินเรียงหน้ากันนะการแข่งขันทั้งหมดนี่9รอบสนามปล่อยแบบ rolling sun ครับโอ้โห 1.9 อีซูซุนี่แทงขวาออกมาคันหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าแข่งของใครโอ้189 168อุกฤษมากสัมพันธ์หรือเปล่าเปิดเกมขึ้นมาก่อนนี่หมายเลข71ครับ71นี่เป็นของณัฐพงษ์เหราคมขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเลยทีเดียวโดยมีรถหมายเลข98วุฒิพัฒน์คงกิจพงษ์นี่มาเป็นอันดับที่2ครับการแข่งขันในรุ่นนี้ครับแบ่งออกเป็น2ดิวิชั่นดิวิชั่น1และดิวิชั่น2 2ดิวิชั่นแข่งรวมกันดู overall ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับมีรถทั้งหมดนี่16คันมีธนพลทองเจือหมายเลข45 89สรันธรรมาสิริกุล71ณัฐพงษ์เหราคง98วุฒิพัฒน์คงพธิพงศ์หมายเลข9นี่สมอมาปาเคหรือไซมอนครับ39แอนดรู99ธนาศักดิ์สาธิตขาวชาตรีวงน้อย68อุกิจมากสำคัญ19นิรุตสุจริตโอ้โหเอามาดูเกมกันครับ71กับ98 71กับ98นี่ ณัฐพงษ์เหลาคมดิวิชั่น1กับดิวิชั่น2ครับโอ้แข่งจบแล้วแยกมอบรางวัลครับดิวิชั่น1ก็ดิวิชั่น1ไปดิวิชั่น2ก็ดิวิชั่น2ไปครับ 1.9 ครับสำหรับอีซูนี่รถตัวแรงของอีซูครับประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม ช่วงล่างดีเป็นเลิศครับช่วงล่างของอีซูทั้งหมดเป็นของฮอสปิทครับของฮิคีครับ <laughs> ฮอสปิทจัดให้ครับช่วงล่างทุกคันของอีซูซุนี่แม่ ไม่มีปัญหาครับ71ยังเป็นผู้นำ98อยู่ระดับที่2แล้วก็45ธนพลทองเจือหรือพีททองเจืออยู่ในดิวิชั่น1ครับอยู่อันดับที่3สู้กันถึงดีกาเลยครับในรุ่นนี้อีซูซุนี่ อีซูซุ 1.9 ครับการแข่งขันในวันที่2คือใน race ที่2แข่งกัน2 race ครับวันเสาร์นี่แข่งใน race ที่1วันอาทิตย์นี่แข่งใน race ที่2วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ไป race ที่2สาดเต็มๆมันโอ้โหช่วงล่างนี่สุดยอดจริงๆสำหรับหมายเลข71ธนพลเราคนในดิวิชั่น1ครับเวลาต่อรอบ1นาที16โอ้โห รอบเมื่อสักครู่1นาที16ครับ1กับ2มาดูครับ98กัดไม่ปล่อยเลยครับสำหรับวุฒิพงศ์วุฒิพัฒน์คง กิจพงศ์นี่หมายเลข98ขออภัย อันดับที่3นี่ยังเป็นของรถหมายเลข45กับหมายเลข9นู่นแบ่งออกไป2กลุ่มแล้วครับ2คู่แล้ว45 45 71นี่71ณัฐพงศ์1กับ2คู่นี้แทงขวาขึ้นมาได้ไหมผ่านโอ้โหเรียบร้อยบอกแล้ว อย่าเปิดการ์ดการ์ดอย่าตกครับการ์ดตกเมื่อไหร่โดนเอาคืนครับตรงนี้เอาคืนครับเอามาแล้วมาวัดสุดทางตรงตรงนี้ครับดูครับตรงนี้หลุดออกขอบไปเลยทีเดียวหมายเลข7เอาคืนมาแล้วครับสำหรับ ณัฐพงษ์เหลาคม โอ้โหไปพลาดท่าโค้งฮอนด้าเมื่อสักครู่นี้ เอาคืนมาได้ครับสำหรับ71ครับ98ตกไปอยู่ที่2เหมือนกันสรันธรรมาสิริกุลสรันธรรมาสิริกุลนี่เป็นลูกชายของไพฑูรย์ธรรมาสิริกุลโอ้โหเลือดพ่อเลือดพ่อเลือดพ่อ <laughs> เอาใหม่ไล่ใหม่ครับสรันบอกว่าผมไล่ใหม่ไม่ใช่สรันนี่ครับ98วุฒิพัฒน์ครับไม่ใช่สรัน สรันเขา89โอ้โหเบอร์มันสับกันคู่ครับไม่ใช่ครับอันดับที่2นี่เป็นของวุฒิพัฒน์คงกิจพงศ์ครับแน่เบอร์มันไส้กันนิดเดี๋ยวขออภัยก็ขออภัยครับ98วุฒิพัฒน์ครับอยู่อันดับที่2พีทมาแล้วครับพีททองเจือ45เห็นมาแล้วครับ45มาแล้วอยู่อันดับที่3เห็นมาแล้วครับพีทมาแล้วโอ้โห เอาละยุ่งละสิยุ่งละสิโอ้ยแล้วก็2คู่ครับอันดับที่4นี่อันดับที่4หมายเลข9แม่9โอ้โหไซมอนครับจากบุรีรัมย์ครับขึ้นมาอยู่อันดับที่4กำลังไล่ล่าพีททองเจือกับ2คู่โอ้โหมันจริงๆครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อันดับที่5อันดับที่5น่าจะเป็นหมายเลข168หมายเลขจะเป็น168นี่อุกิจมากสัมพันธ์ โอ้โห โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว71ครับ วุฒิพัฒน์ครับขึ้นมานำไปแล้วก็อู้บอกแล้วคงนี่พลาดตรงนี้ครับ ไม่จำไม่จำไม่จำเมื่อสักครู่กระโดดตรงนี้ครับตอนนี้ตำแหน่งเปลี่ยนและผู้นำเป็นของหมายเลข98วุฒิพัฒน์คงกิจพงศ์ครับในดิวิชั่น2ครับโอ้ดิวิชั่น2ด้วยโอ้เสียท่าเสียท่าไม่มีปัญหาครับ71สลันเหลาคมนี่ไม่ไรเดี๋ยวเอาไล่ใหม่มันมีตั้งแข่งขันที่ทั้งหมดจริงๆแล้วรถคันรุ่นนี้แข่ง10รอบครับตอนนี้เหลือ9รอบเพราะว่าตอน rolling start นี่รถไม่เรียงลำดับครับ ต้องปล่อย2ครั้งครับเพราะนั้นต้องตัดรอบไปเราเหลือ9รอบสนามครับท่านผู้ชมครับ เอา98โอ้โห ไซมอนขึ้นมาอยู่อันดับที่3แล้วตรงนี้พีทครับพีทไปเปิดซ้ายนิดเดียวครับโอ้โหโดนแทงขวาขึ้นมาโอ้เสียท่าครับพีทเมื่อสักครู่นี้การตกครับอยู่เทิร์นหลังเขาครับโดยพีททองเจือ ปราบการตกครับโดยไซมอนครับไซมอน สมอมาบะเคครับแทงขวาขึ้นมาอยู่อันดับที่3แล้วตอนนี้ พีทต้องเอาคืนครับอันดับที่10ตกของพีทโอ้โห โอ้โหดุเดือดจริงๆสนามพีระสกิจพัทยาครับโอ้โหร้อนระอุเป็นไฟเลยครับสนามนั้น โอ้โห1 2 3 4 5นี่ ขับกันแบบมันกระทิงนะครับ ดุดันดุดันจริงๆครับผู้ชมครับ168 168อุกิจมาสัมพันธ์อยู่ที่5ฉันต้องการพีทองเจือแทงขวาขึ้นมาโอ้สมอลูดหมูไซมอนบอกรู้อย่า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 โอ้ยสนุกมากครับอันดับ3 4 5 1กับ2แล้วก็3 4 5 1 3 4 5นี่ต้องเอาคืนเอาคืนครับ71ณัฐพงษ์เหลาคมต้องเอาคืนครับตรงนี้ สุดทางตรงใครจะยกเร็วใครจะยกเร็วสุดทางตรงยังไม่มีใครยกครับหมายเลข98วุฒิพัฒน์นี่เขาพยายามครับห่างทิ้งระยะห่างยืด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 ตรงนี้ครับกาดยาตกครับอยู่เทอมหลังเขาต้องเกาะขวาไว้เกาะขวาไว้เกาะขวานี่99หมายเลข99ณัฐวัฒน์ตั้งจิต มณีศักดาอีกคันหนึ่งครับคู่กับหมายเลข3ครับกับแอนดูครับแอนดูพยายามไล่เข้าไปเอ้าพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ใหม่ DPG Sport นึบ มั่นใจ ไม่กระด้าง จาก YSS
'Cause you know we're getting lazy now. We're gonna show you how. We'll do it even if it's not allowed. We're gonna show you how. 'Cause you know we're getting lazy now. We're gonna show you how. We'll do it even if it's not allowed. We're gonna show you how.
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave 110i เพื่อนร่วมทางที่ใช่
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับสมอมาประเคขึ้นมาอยู่ในสนามแล้วโอ้โห สมอหรือไซมอนครับไซมอนครับคันดูนับที่3หมายเลข9นี่จับตาดูให้ดีโอ้โห71 71อยู่อันดับที่2อ้าวแล้วยังไงแล้วยังไงอุ้ยหมุนครับ71หมุนครับณัฐพงษ์เหลาคมครับผู้นำหนุนหมุนครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้ย98ขึ้นนำโอ้โหไซมอนหลบได้ทันครับแม่เสียของเสียของอย่างนี้เสียของ โอ้โห ไซมอนก็อยู่อันดับที่2แล้วตอนนี้98ยังขึ้นมาอยู่อันดับที่1โอ้โหตำแหน่งเปลี่ยนหมดเลยครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่98ครับเอ้าแอนดูไปปะทะกำแพงโอ้มิสเตอร์แอนดูจากพัทยาครับ โอ้ไปทักทายกำแพงของสนามพีระครับแอนดู โอ้โหตกไปอยู่อันดับที่6นะครับเป็นมิสเตอร์แอนดูตอนนี้นี่33นี่คือชาตรีวงน้อยครับกำนันท่ามากาจังหวัดกาญจนบุรีใช้รถหมายเลข33ครับโอ้โหแอนดูยังไง39ยังอยู่ขึ้นมาแล้วไม่จอดไม่จอดแอนดูบอกผมไม่จอดผมไม่จอดผมยังวิ่งอยู่39นี่มิสเตอร์แอนดูโคนินครับดิวิชั่น2จากพัทยา หมายเลข9ธนาวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดานี่ เอาละมาดูไซมอนฮิตกับไซมอนโอ้โห168 168อุกฤษมากสัมพันธ์ยังอยู่ไม่ไปไหนครับกำลังไล่บี้พิษทองเจียหมายเลข45อยู่ไซมอนจะหนีออกไหมไซมอนจะหนีออกไหมถ้าไม่เกิดอะไรกันไซมอนยังไงพิษแทงขวาขึ้นมาพิษแทงขวาขึ้นมาได้ไหมอย่างครับเข้า S1 กำลังเข้า1โอ้โห นั่น168เรียบร้อยเรียบร้อยอุกิจมากสัมพันธ์ โอ้โหใน S1 นี่หลุดครับหลุดครับดีไม่ปะทะกำแพงล่วงไปอยู่อันดับที่9เลยครับสำหรับหมายเลข168แม่ถ้ามีภาพช้าให้ดูแม่น่าจะสวยงามมากเลยทีเดียวไม่ต้องดูครับเวลามีน้อยครับอ้าว45พีต้องเจือกำลังไล่ล่าไซมอนนี่อันดับที่1ครับโอ้โหไปสบายสบายแล้วครับหมายเลข98วุฒิพัฒน์ โอ้โหโอ้ยไซมอนเต็มเต็มมาเลยพีททองเจือแทงซ้ายขึ้นมาผ่านด้วยโอ้โหมีทูใส่หน้าไซมอนตกกระจายเลยครับเอ้ยมาได้ยังไงวะโอ้โห89 สรันธรรมาสิริกุลขยับขึ้นมาโอ้สรันมามืดขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้นี่สรันหมายเลข89สรันธรรมาสิริกุลเป็นลูกชายของนำบ้วยครับ ไพฑูรย์ธรรมาสิริกุลวันนี้ส่งลูกชายมาครับใช้รถหมายเลข89โอ้โหอีกลูกตัว8ขึ้นมาจริงๆด้วยเอาแล้วตอนนี้สรันธรรมาสิริกุลขยับขึ้นมาแซงไซมอนด้วยไซมอนมีโอกาส45พิษทองเจือแล้วก็รอบสุดท้ายก็ธงหมากรุกรับธงหมากรุกพีททองเจือขึ้นรับธงโอ้โห นี่ครับลูกชนุนเมื่อสักครู่นี้ครับพีททองเจือแหวกหมัดแหวกกาดขึ้นมาขึ้นมาอันดับที่1เลยครับแล้วก็ทำให้สลันหมายเลข89อันดับที่2 71ณัฐพงษ์เหลาคมตกไปอยู่อันดับที่3เลยครับวุฒิกรอันดับที่4อันดับที่5สมอมาบะเคตกไปอยู่อันดับที่5ท่านผู้ชมครับโอ้โหตายแล้วรอบสุดท้ายนี่เองครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับนี่คือ Isuzu One Make แล้วครับในรุ่นของ 1.9 ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในรุ่นต่อไปกันครับ ในรุ่นนี้เป็นรุ่น 470 ครับ 470 นี่เป็นคลับของน้องๆทั้งหมด27 คันครับ แข่งกันทั้งหมด 6 รอบสนามป้าย3นาทีปล่อยแบบ rolling start เหมือนเดิม เอาละ133 มาดูครับ 133 สนชาติแก้วดี class A ในรุ่นนี้ทั้งหมด 27 คันนี้มีทั้ง class A class B class C Junior แล้วก็ New Gen โอ้โหแข่งรวมไม่มีปัญหาครับ เรามาดู overall กันดีครับ ตอนนี้หมายเลข 87 87 นี่ยังเป็นผู้นำระพัฒน์วงศิริ class A เปิดเกมขึ้นมาก่อนตอนนี้มีฝนตกด้วย สนามพีระสกิตมีฝนตกปรอยๆขึ้นมาโอ้โห ต้องระมัดระวังครับมือใหม่ๆอย่างนี้น้องๆขับเลสนี่ต้องใช้ความระมัดระวังนี่ฝีมือยังไม่เหมือนมือโปรครับแม่เติมคันเร่งมากๆฟรีทิ้งเลยโอ้โหนั่นๆนะบอกแล้วไงรอบแรกก็หมุนซะแล้วช้าๆหมายเลข87ครับณพัฒน์วงศิริครับ ต้องข้างหลังครับต้องค่อยๆครับต้องค่อยๆการนั่นไงโดนอีกแล้วหมายเลข126เรียบร้อยโดนกระแทกหน้าเยินโดนกระแทกปลายคางมันก็แม่ <laughs> วันชัยจันทร์ประทีปครับเรียบร้อยครับ New Gen J ทางตรงครับแท็กวันลื่นครับมีฝนตกโปรยปลายขึ้นมาเกมมันๆอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับพลาดอยู่ที่ฝีมืออยู่ที่ฝีมือเท่านั้นครับตอนนี้ ผู้นำ87ระพัฒกรวงศิริจะยังไงเอ่ยอ้าวเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
'Cause you know we're getting lazy now. We're gonna show you how. We'll do it even if it's not allowed. We're gonna show you how. 'Cause you know we're getting lazy now. We're gonna show you how. We'll do it even if it's not allowed. We're gonna show you how. Ooh.
เบรกอย่างมั่นใจใช้คาลิเปอร์ลาสต็อป
อื้อหือใหม่จัด ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างนี่ใหม่จ้ะเฟรมใหม่ที่เบาขึ้นไม่มีอะไรหนักสกูปปี้ดีไซน์ใหม่ทุกคนตะลึงเงียบสงัด
All New Scoopy Fun District มันส์ให้สุดเว
เบรกอย่างมั่นใจใช้คาลิเปอร์ลาสต็อป
อื้อหือใหม่จัด ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างนี่ใหม่จ้ะเฟรมใหม่ที่เบาขึ้นไม่มีอะไรหนักสกูปปี้ดีไซน์ใหม่ทุกคนตะลึงเงียบสงัด
All New Scoopy Fun District มันส์ให้สุดเว
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ครับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับหมายเลข87ครับยังเป็นผู้นำครับในคัส A สำหรับวงซีดีครับยังเป็นผู้นำแล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข6ครับพงษ์ปนดเยี่ยมสมบูรณ์การครับคัส A เหมือนกันครับ1กับ2คัส A เหมือนกันครับ โอ้โหดูนี่โอ้ย ไอตัวจิ๋วใหม่แล้วครับตัวจิ๋วใหม่ครับ270วัชระปราณีครับ ในรุ่นของคัส B โอ้เครื่องยนต์ตัวนี้เครื่อง 1,000 ซีซีครับจะมาอาถานครับแต่ไม่เป็นไรครับ C70 นี่คือว่าเป็นขับเลสของน้องๆหมายเลข6ขยับขึ้นมามาแล้วขยับขึ้นมาแล้ว พงประนตครับพงประนตนี่ขับฝนได้ดูดีเยี่ยมมากเลยทีเดียวนี่ครับมาแล้วหมายเลข6ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่2แหมคาดหน้าเมื่อกี้ดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายกนะครับ World of Speed Motorsport แล้วก็ Facebook ของชาลวียงแล้วก็ Facebook นี่แฟนเพจ World of Speed Channel แล้วก็มาคายกลุ่มขอบพระคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นายกครับขอบพระคุณครับ เรามาดูเกมกันต่อครับท่านผู้ชมครับ นี่อันดับ1และอันดับที่2ความเร็วเรา drop ลงครับเพราะว่า สนามพีระมีฝนตกโปรยปลายมาแล้วจะมาอาจหารนี่อาจหารเติมคันเร่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บในกำแพงครับกำแพงครับท่านผู้ชมครับ383รุด ปิยธนากูลคาสซีขึ้นมาอยู่อันดับที่3โดยมีรถหมายเลข35 35ที่ตามมาเป็นอันดับที่4ครับกิตตินันโตบัว นี่ครับ35คันนี้กิตตินันโตบัวครับอยู่อันดับที่5ต้องประคองครับอย่าชะล่าใจครับแต่แท็กมันลื่นครับนี่1 2 3 4 5 1 2 3 4ครับ โอ้โหแข่งเพียง6รอบสนามเท่านั้นครับ นี่คือผู้นำ หมายเลข87อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด126ไม่เกี่ยวครับ126โดนชนเมื่อรอบแรกก่อนขึ้นเขานี่ยังอยู่ครับยังอยู่ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่แต่วิ่งอยู่ในอันดับที่สุดท้ายตรงนี้ครับตรงนี้เปิดการโดนไหมโดนไม่โดนหมายเลข6ขึ้นมาแล้วโอ้ยพงประนตเยี่ยมสมบูรณ์การครับขึ้นมาอยู่อันดับที่1ครับมั่งแล้วการตกยาการตก87นี่การตกจริงๆ ทิศรุตนี่ทิศรุตนี่นิตินันทตานพรครับขออภัย ตกกระโดนโดนโดนเอาคืนไหมเอาคืนไหม100 อาเอาคืนไหมอย่าชะล่าใจ100 อานี่เป็นโค้งที่ปราบเซียนอย่าพี่น้องระวังไว้เอาขึ้นมาแทงขวารถสับขาเราอีก <laughs> โอ้ยเสียเหลี่ยมโดนดิตรงนี้โดนแทงขวาขึ้นมาอีกหนึ่งลำครับหมายเลข83รุดขึ้นมาแล้ว83โอ้โหใช้ Honda Civic ตัวนี้นี่ เอาละอย่าเร่งอย่าเร่งมากครับตรงนี้นะอย่าใช้ความเร็วสูงก็100 R เนี่ยมันลื่นจริงๆครับเข้าโค้ง RC จะเข้า S1 87 87ว่ายังไงตกไปอยู่อันดับที่2หมายเลข6นี่อยู่อันดับที่1แผ่วไปครับแผ่วไปครับ Honda Civic ตัวนี้3ดอกตัวนี้ยังเหนียวแน่นยังเหนียวแน่น3ดอกอยู่อันดับที่2แล้วมี Civic จุดสันสีดำอยู่อันดับที่3 Honda 1 2 3เลยครับท่านผู้ชมตอนนี้นี่ Honda นี่แว็กวันแว็กวันเริ่มไม่ใช่แว็กวันนะฮะนึกว่าของทวงแว็กวัน <laughs> ผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ครับอัพ15กิตตินันโตบัวคาด4ครับ1นาที36ครับโอ้โหเวลานี่ไม่ดีเลยครับเพราะว่าแทร็กสนามนี่มันลื่นจริงๆหมายเลข6ยังเป็นผู้นำ87นี่อันดับที่2 83นี่อันดับที่3รถปิรัตนากูล1 2 3 4ตอนนี้35อานันโตบัวนี่83ครับ83นี่อยู่อันดับที่3ไล่มาใหม่แล้วครับต้องไล่มาใหม่ครับ คันนี้หมายเลข78เห็นไหม111ครับ110ครับธนพลพลเจริญครับนิวเจน J1 แล้วก็133อีกคันหนึ่งครับคันนี้โอ้โห133นี่อยู่อันดับที่5ที่6ที่7เลยครับขออภัยธนชาติแก้วดีคัส A นี่ครับคันนี้คัส A ครับธนชาติหมายเลข133แล้วก็หมายเลข137 37อีกคันหนึ่งครับ มาไกลครับ137นี่ธนพลกมลศรีครับอยู่อันดับที่6มาแล้วครับมี Honda ยาริสอีกหนึ่งคันครับคันนี้ครับแหม ค่อยๆค่อยๆย่องครับย่องครับค่อยๆย่องไปครับ <laughs> เร็วดิ้นล้นเกินครับกำแพงครับสนามพีระนี่แพงกำแพงครับ มาแล้วครับนี่โตต้ายาริสครับคันนี้1หมายเลข137ธนพลกมลศรีครับคาจูเนียร์ครับขยับขึ้นมาอยู่6 overall โอ้โห ไม่ธรรมดาที่ไหนครับแม่มีรถทั้งหมดนี่27คันครับยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำมีเพลี่ยงพล้ำคันเดียวครับวันชัยจันทร์ประทีปหมายเลข126ในรอบแรกก่อนขึ้นเขาเท่านั้นมีประทะกันเล็กน้อย ผู้นำตอนนี้เป็นของรถหมายเลข6ครับพงษ์ประนตเอี่ยมสมบูรณ์การ แล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข87ครับโอ้ยยังไงเอ่ยอยู่ไหน87อยู่ไหน87ธนพัฒน์วงศ์ศิริ แผ่วไปหรือเปล่ายังอยู่ผมยังอยู่ครับผมยังไม่ไปไหนอยู่อันดับที่2 83รถอยู่อันดับที่3นี่2 3ครับคู่นี้นี่ ไอ้แน่นเอ้ามีแผ่วอ๋อคันสุดท้ายนั่นวันชัยครับเห็นมาสักครู่นี้วันชัยหมายเลข126นี่หมายเลข6ครับอยู่อันดับหนึ่งรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย สำหรับรถหมายเลข6พงษ์ปนดเยี่ยมสมบูรณ์การนี่คันนี้ครับ สู้กันถึงดีกาเหมือนกัน Honda ตัวนี้ คันนี้นอกรอบครับไม่เกี่ยวครับรอบสุดท้ายธงหมักลุกรออยู่ข้างหน้าครับเอ้าแล้ว87ไปไหนครับ87หายไปไหนครับเรียบร้อยหมายเลข6พงษ์ปนดเยี่ยมสมบูรณ์อันดับที่1อันดับที่2หมายเลข83ลุดปิสันธนากุล35กิตินันโตบัวอันดับที่3อัธพลผวงฟักครับอยู่อันดับที่4และธนพลกมลศรีอยู่อันดับที่5ครับนี่คือการแข่งขันในรุ่นของ C70 ครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยวันนี้เวลาเราหมดแล้วครับผมชาลวีมาคายพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ